ครับผมอ่านี่คือมีดกระทิงโทนนะครับผมอ่ามีดมีดกระทิงโทนตัวนี้นะครับผม ถ้าให้จัดอันดับมีดแบบที่ฟันได้หนักนี่คือติดอันดับนะครับผมของมีด พีพีไนฟ์นะครับผมตัวนี้รูปทรงมันก็บอกอยู่แล้วครับว่าหน้าตัดของมันนะครับผมหน้าตัดของมันที่มีขนาดใหญ่เนี่ยอ่ามันจะมีกำลังในการฟันแบบว่าโอ้โหฟันได้แบบ มหาศาลนะครับผม น้ำหนักจะอยู่ตรงส่วนตรงส่วนปลายตรงนี้นะครับผมนะครับอ่าตรงนี้ถูกต้องตามเอกลักษณ์เลยนะครับผม คมฟันสันทุบนะครับผมตรงนี้โค้งสันทุบ ปลายขุดได้ปลายหนานะครับผม ท้ายต่ำนะครับผม <laughs> คมฟันสันทุบปลายขุดท้ายต่ำตัวนี้ครบเครื่องเลยนะครับผมตัวนี้ถึงน้ำหนักมันจะอยู่ข้างหน้าเวลาฟันไม่ต้องห่วงว่ามือมันจะลื่นไปโดนคมนะครับผมเพราะว่ามันจะมีเขี้ยวล็อกนิ้วชี้ไว้นะครับผมตรงนี้นะครับผมมันจะมีเขี้ยวล็อกนิ้วชี้ไว้นะครับผมดีมากเลยนะครับ มาพร้อมซองพลาสติกแข็งเข้ารูปนะครับผมซองรัดขา สุดยอดเลยเดี๋ยวมาดูบททดสอบเล็กๆกันนะครับผม ครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองทดสอบกับกระดาษ เอ สี่ ม้วนนะครับผมสามแผ่นเลยนะครับผมมาลองดูกันว่ากระทิงโทนนะครับผมใบใหญ่จะสร้าง speed ได้เร็วขนาดไหนในการฟันนะครับผม โอ้โหทำมองแทบไม่ทันเลยครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สามชิ้นนะครับผมตัดสวยๆนะครับ ตัดเรียงลำดับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับผม นี่เป็นแนวอย่างนี้เลยครับ